สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้วันสบายๆ Lifestyle by ภูชิตเราอยากจะแบ่งปันความรู้ต่างๆ เกี่ยวพันกับเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สู่องค์การ ซึ่งถือว่าเป็นการสู่อัจฉริยะดีกว่าครับ เราเห็นนะครับว่าบทบาทของการพัฒนาทุนมนุษย์ปัจจุบันเนี่ยมีความแตกต่างจากสมัยก่อนมากมาย เพราะว่าเราใช้เครื่องมือในการจัดการด้านของการพัฒนาทุนมนุษย์ ซึ่งมีความหลากหลาย มนุษย์เนี่ยนะครับเป็น บุคคลกลุ่มบุคคลเป็นสัตว์ส่วนหนึ่งนะครับของสังคมระดับโลกของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะทำให้ผู้นำผู้บริหาร ผู้ที่เป็นภาวะของการจะทำหน้าที่ในส่วนการบริหารทรัพยากรมนุษย์เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ต้องไวต้องรู้ต้องมีทักษะ ใช้ความสามารถใช้ประสบการณ์ต่างๆ หลากหลายในการบริหารคน ซึ่งถือว่าคนนั้นเป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญยิ่งขององค์กร เรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับเลยมีส่วนงานที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ หรือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งถือว่าทั้งสองส่วนนั้นจะมีความแตกต่างในกระบวนการการจัดการรวมทั้งเอาความรู้ความคิดประสบการณ์นำไปใช้อาทิเช่น เรื่องการจัดการทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะครับเราจะเห็นใช่ไหมครับ เราสรรหาว่าจ้างบุคลากร เรามีการวางแผน เรามีการสัมภาษณ์ เรามีมาตรการในการที่จะรู้ว่าต้นทุนแรงงานนั้นอยู่เท่าไหร่อย่างไร มีจ่ายค่าจ้างเงินเดือน มีการคิดเรื่องของภาษีประกันสังคม กองทุนเงินทดแทน สิ่งเหล่านี้นั่นจะเป็นองค์ประกอบว่าในเรื่องของการจัดการ ซึ่งถือว่าเป็นงานรูทีนประจำวันนะครับ ซึ่งนัก จัดการทรัพยากรมนุษย์จำเป็นอย่างยิ่งครับ จะต้องรู้กระบวนการต่างๆ แล้วจะต้องรู้เรื่องบทบาทการลงโทษทางวินัย เราจะต้องรู้นะครับว่าคนที่อยู่รวมกันตั้งแต่2คนขึ้นไปย่อมจะเกิดปัญหา มีข้อขัดแย้ง มีการเจรจาต่อรองนะครับ มีการขาดลามาสาย มีวินัยกับตัวเอง เรื่องพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการทำรงรักษาคนให้อยู่กับองค์การอย่างยาวนานที่สุด ยังหนีไม่พ้นนะครับ ยังมีปัจจัยที่เกี่ยวพันกับเรื่องของงานธุรการบางส่วน หลายคนบอกว่างานธุรการเนี่ยมันไม่น่าจะอยู่ในงานจัดการงานบุคคลเนี่ยนะครับ แต่ถือว่าการทำงานด้านงานธุรการนั้นยังมีความสำคัญอยู่ ยิ่งเป็นองค์การขนาด SME เนี่ยนะครับ งานธุรการยังแฝงอยู่ในส่วนงานการจัดการงานบุคคลครับ แล้วงานธุรการไม่ว่าจะเป็นเรื่องแม่บ้าน คนทำสวน เรื่องรถรับส่ง หรือแม้แต่เรื่องของรปภ. สแคปสินค้าที่มีการผลิตขึ้นมาแล้วแล้วเกิดความสูญเสียนั่นคือขยะนะครับ บางส่วนนั้นสามารถแปลงขยะไปเป็นเงินได้ อันนี้เป็นหน้าที่ของงานธุรการสิ้นเชิงนะครับ การจัดซื้อจัดจ้าง การว่าจ้าง การตัดชุดยูนิฟอร์ม หรือการจัดการเรื่องของโรงอาหารก็เป็นงานธุรการครับ ยังรวมถึงเรื่องของเอกสารสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ เป็นงานธุรการทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะครับ เรามองไปถึงเรื่องของการธำรงรักษาการใช้ประโยชน์จากคน การเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มของคน เน้นไปเรื่องของการวางแผนระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของtraining roadmap training need training survey หรือแม้แต่เรื่องการวัดสมรรถนะของคน competency เนี่ยนะครับ งานพวกนี้เนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งครับ มีโมเดลอีกตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Talent Management เรื่องการจัดการคนดีคนเก่งสู่องค์กรอัจฉริยะ สู่องค์กร HPO หรือองค์การที่มีสมรรถนะสูงๆเนี่ยอันนี้เป็นหมวดหมู่ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ HRD ล้วนๆทั้งสิ้นเลยครับ เห็นไหมครับว่างานด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์ หรือการพัฒนาทุนมนุษย์ ที่เราเรียกว่าการบริหารงานบุคคลเดิมนะครับซึ่งยังไม่เคยมีการแยกจากกันเนี่ยนะครับตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปมากมายมโหฬารแล้วครับเพราะว่าองค์การต้องมีการ dynamic มีนวัตกรรม คนเราก็ต้องเป็นองค์ประกอบขององค์การ องค์การเหล่านี้เลยต้องมีการพัฒนาทำอย่างไรเราจะดึงรักษาคนดีคนเก่งอยู่ในองค์การอย่างยาวนานที่สุด แล้วสร้างมูลค่าเพิ่มออกมา ให้คนนั้นสามารถนำไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นไปตามวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์องค์กรครับ เห็นไหมครับว่างานด้าน HRM HRD เนี่ยมีความสำคัญจริงๆครับกับองค์การ ยังไม่พอนะครับเรายังไม่พูดถึงเรื่องของ OB หมายถึงเรื่องของพฤติกรรมองค์กร พฤติกรรมของมนุษย์ มันเป็นอย่างไร เราจะต้องบริหารจัดการมนุษย์อย่างนี้อย่างไร จนถึงเรื่องของ OD คือการพัฒนาองค์การสู่ความยั่งยืนด้วยความสุข เอาละครับ วันนี้นะฮะเราลิ้มรสได้ฟังอรรถรสของความรู้เรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์กับการพัฒนาทุนมนุษย์ซึ่งมันมีความแตกต่าง แล้วต่อไปนะครับผมจะแบ่งปันความรู้เกี่ยวพันกับเรื่องการสะเทาะเปลือก การเกาะติดเรื่องของ AEC ประชาคมอาเซียนครับวันนี้เป็นวันดีๆครับอย่างน้อยคือเป็นวันที่มีความสำคัญยิ่ง เราก็เลยคิดว่าจะแบ่งปันความรู้กับท่านผู้ชมครับช่วงนี้พักสักครู่ครับช่วงต่อไปผมจะพาไปรู้จักกับคำว่า AEC ครับ